คลิปนี้สำหรับคนรักหนัง คนเรียนหนัง หนังเป็น composite art หรือเป็นศิลปะผสม มีศิลปะมากมายประมาณ สิบ กว่าอย่างครับในหนังนะครับ มีอะไรบ้างครับ เขียนบทกำกับตัดต่อแสดงถ่ายภาพจัดแสง ออกแบบฉากเสื้อผ้าหน้าผม เอฟเฟกต์ ซี จี ใช่ไหมฮะ มีอะไรอีก ทำดนตรีประกอบ ทำ sound ทำเสียง เยอะแยะครับประมาณ สิบ กว่าอย่าง ศิลปะในหนังนี้จับมือกันทำงานกับอารมณ์และความคิดคนดู ไม่ใช่ต่างคนต่างทำงาน ต้องทำงานร่วมกัน แต่คำถามที่สืบคือ ศิลปะที่แท้จริงของหนัง มีอะไรบ้าง ภาพ สองครับ เสียง สาม การตัดต่อ ใช่ ศิลปะที่แท้จริงของหนังมีสามอย่างเท่านั้น ที่เหลือนอกจากสามอย่างนี้ หนังหยิบยืมมาจากศิลปะอื่นๆ ไม่ใช่ศิลปะที่แท้จริงของตัวเอง ถ้าไม่เชื่อลองย้อนกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์หนัง ว่ามีที่มาที่ไปยังไง แล้วเราจะพบว่าสิ่งที่หนังสือพูดมีเหตุมีผล แต่นั่นแหละ อย่าเพิ่งเชื่อฮะ คิดก่อน